สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาติดตามการแข่งขันของทางฝั่งอเมริกากันบ้างนะคะสำหรับการแข่งขันแมตช์ล่าสุดคือแมตช์ที่ 3 ของชมพู่พรพรรณเกิดปราดกับต้นสังกัดออร์แลนโดวาคิรีกลายเป็นอีกหนึ่งเกมระดับตำนานเลยค่ะ ที่แฟนวอลเลย์บอลนั้นพูดถึงไม่หยุดกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะแฟนๆทางฝั่งอเมริกาค่ะ เพราะนี่คือเกมที่เดือดจริงค่ะ มันจริงๆค่ะ แล้วก็คุณภาพสูงมากๆนะคะหลังจากที่ออร์แลนโดวาคิรีทีมต้นสังกัดของชมพู่พรพรรณบุกไปเยือนทีมแกร่งอย่างโอมาฮาซูเปอร์โนวาแล้วก็ต้องลากยาวกันถึง 5 เซตเต็มค่ะ ก่อนที่ทีมของชมพู่จะเบียดคว้าชัยชนะออกมาได้อย่างสุดระทึกเลยทีเดียวนะคะเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้บอกนะว่าออร์แลนโดเหนือกว่าโอมาฮาค่ะ แต่มันเป็นเกมของประสบการณ์ความนิ่ง และก็เป็นเกมที่ใช้สมองล้วนๆเลยนะคะ คนที่คุมทุกอย่างในสนามก็หนีไม่พ้นชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะ โค้ชไม่เปลี่ยนตัวชมพู่ออกเลย ชมพู่ยืนเป็นตัวจริงทั้ง 5 เซตเลยนะ มันเป็นการแสดงให้เห็นว่ามือเซตสาวไทยคนนี้เนี่ยมีบทบาทอย่างมากในการแข่งขันแมตช์นี้ค่ะการที่ทีมออร์แลนโดวาคิรีไปเยือนโอมาฮาซูเปอร์โนวานั้นไม่ใช่งานง่ายนะ เพราะว่าทีมนี้เนี่ยมีชื่อเสียงค่ะ นักกีฬามีชื่อเสียง ดูรายชื่อของแต่ละคนนะคะ มีแต่ตัวท็อปมีแต่ตัวเป้งๆทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้โห ลิเบโรเนี่ยก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเฮนส์นั่นเองนะคะ และตัวตบก็เป็น นูนวิลเลอร์ค่ะ โอ้โห แต่ละคนค่ะคือสุดยอดมากๆนะคะสำหรับทีมโอมาฮาซูเปอร์โนวาและออร์แลนโดไปเจอในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องอาศัยความนิ่ง แล้วก็ความหนักแน่นให้มากเลยทีเดียวค่ะ โดยที่เซตแรกนะคะ ชมพู่ยังคุมจังหวะได้ดีค่ะแมดดักก็เล่นได้อย่างดุดันค่ะ ตีได้ทุกมุมค่ะ และในขณะเดียวกันบริทานี อับเบอร์คอมบี้ก็โชว์ความสม่ำเสมอนะ ชมพู่ส่งมาให้ก็ตบได้ตลอด โอกาสผิดพลาดน้อยมากสำหรับบริทานี อับเบอร์คอมบี้ไม่ว่าจะบอลสูงหรือต่ำเนี่ย เธอก็มีบทบาทอย่างมากในเกมนี้นะคะ เซต3เซต4นี่แหละค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนของเกมค่ะ ชมพู่เนี่ยอ่านบล็อกได้ดี แต่ว่าทางคู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็เหนียวแน่นมากๆเลยนะคือจริงๆแล้วเนี่ยในเซตที่ 4 เราเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะขาดเพราะว่าแต้มเนี่ยนำห่างมากๆเลยนะ ในช่วงต้นๆเซตที่ 4 เนี่ยนะคะ คือคะแนนของ Orlando Valkyrie นำไปแบบ 7-0 8-1 9-2 อย่างเงี้ยค่ะ คือมั่นใจเลยว่าเซตนี้ Orlando ชนะ แต่ไปไปมาๆโอมาฮ่าเนี่ยค่ะเขาทำแต้มไล่ตีขึ้นมาจนเสมอแล้วก็พลิกเอาชนะ เลยทำให้ต้องไปสู้กันในเซตที่ 5 ต่อค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเกมเข้ามาสู่ในรูปแบบเต็มเกม 5 เซตแบบนี้ นักกีฬาทุกคนก็ช่วยกันอย่างเต็มที่ค่ะ ทีม Orlando Valkyrie เนี่ยก็ มีพลังเสิร์ฟที่เหนือชั้นมากกว่านะเสิร์ฟ ace ไปได้หลายคนแล้วก็หลายลูกด้วยชมพู่พรพรรณเกิดปราดก็งัดออกมาทุก skill ค่ะไม่ว่าจะเป็นการขุดบอลรองบอลการเสิร์ฟและมีจังหวะหนึ่งนะที่โอ้โหชมพู่เซตได้ยังไงเนี่ยเป็นการเซตไปข้างหลังคือตาเธอไม่ได้มองใครเลยไม่ได้หันหลังไปมองเลยอะแต่โยนบอลไปให้เพื่อนแล้วเพื่อนก็ขึ้นตบได้อันเนี้ยคือเหมือนมีตาหลังจริงๆนะคะเดี๋ยววันนี้แต่เอาไฮไลท์ของชมพู่พรพรรณเกิดปราดมาฝากแฟนวอลเลย์บอลทุกคนด้วยค่ะในจังหวะที่ชมพู่ทำไปเกือบ60 แอสซิสต์ก็คือ59 แอสซิสต์คุมเกมเต็มเกมเลย5เซตในสนามชมพู่ทำได้อย่างไรเราไปชมพร้อมๆกันค่ะ เนี่ยค่ะก่อนที่จะเริ่มเกมนะคะทางฝั่งอเมริกาเขาก็มีการอวยยศชมพู่ก่อนค่ะ ว่า2แมตช์ที่ผ่านมานั้นชมพู่เนี่ยทำผลงานได้อย่างดีเลยทีเดียวนะคะเนี่ยเขาขึ้นชื่อเลยนะชมพู่พรพรรณเกิดปราดประมาณนี้นะคะแล้วเขาก็ให้ดูนักกีฬาของทางโอมาฮ่าค่ะบรูคนูนวิลเลอร์หัวเสานะคะซาร่าพาสันนะคะแล้วก็ตัว ลิเบโรเนี่ยก็เป็นเฮนส์ค่ะ ลูเปอร์ค่ะหัวเสาของทางออร์แลนโดนะคะแมตต์ดักค่ะชมพู่เซตเตอร์ค่ะ บีหลังก็เป็นบริตานีเบอร์คอมบี้นะคะเริ่มเกมมาแล้วค่ะชมพู่เซต จ่ายไปได้นะคะเป็นแต้มของออร์แลนโดค่ะ โอมาฮาเซิร์ฟ ชมพู่เซตไปให้หัวเสาลูเปอร์นะคะ ยังไม่ตายค่ะเขาเคาะข้ามมาเซตจ่ายอีกครั้งหนึ่งให้ลูเปอร์ค่ะคราวนี้ไม่พลาดค่ะ เป็นแต้มของออร์แลนโดค่ะ เสิร์ฟมาโอ้โหเสิร์ฟดีมากนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นฟอสเตอร์นะคะที่เสิร์ฟ ชมพู่เซตให้บริตานีเบอร์คอมบี้ค่ะนี่ค่ะเซตไปข้างหลังได้อะตายังไม่ทันได้หันไปมองเพื่อนเลยนะคะ ลูเปอร์ตบไปนี่ค่ะ ตอนนี้สกอร์ก็อยู่ที่4-6นะคะ จ่ายให้ลูเปอร์นี่โอ้โหลูเปอร์ในช่วงแรกเนี่ยทำแต้มได้อย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ตีไม่ถนัดเคาะข้ามมาชมพู่จ่ายบอลเร็วไหลหลัง จ่ายอีกครั้งให้แมดดัก เรียบร้อยค่ะก็เป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะโอมาฮาเสิร์ฟค่ะ แมดดักอีกครั้งเนี่ยก็ทำแต้มได้ไม่เคยพลาดเลยนะคะโอ้ลงตัวกันมากๆค่ะ ยังต้านไว้ได้นะคะไปอีกครั้งหนึ่งยังเก็บได้ค่ะชมพู่วิ่งเข้ามาเซตแล้วก็จ่ายให้แมดดักอีกบอลยังไม่ตายอีกค่ะบริตานีเบอร์คอมบี้เก็บมาเล่นต่อแมดดักตีไป เฮนส์นะคะ โอ้โหยังรับลูกตบได้ค่ะ ลูกนี้ยังไงแรลลี่กันนานมากแมดดักเคาะข้ามไปค่ะ ยอดมา ลูเปอร์เก็บได้ เคาะไปเล่นไม่ถนัด บอลเร็วชมพู่ก็ยังเก็บได้ค่ะ โอ้โหแรลลี่นานยังไม่จบนะทุกคนยังไม่ได้แต้มกันนะคะเนี่ย และสุดท้ายได้ไหมไม่ได้นะคะเป็นแต้มของทางโอมาฮ่าค่ะเนี่ยค่ะอยากจะให้ดูเลยว่าเกมของโอมาฮ่านั้นเนี่ยมีความเหนียวมากๆนะเขาเป็นทีมอันดับแบบ หัวตารางเลยอ่ะต้นตารางเลยอ่ะนะคะ เคาะไป จังหวะนี้ เขาตบมาแมดดักเก็บได้ นี่เรียบร้อยค่ะ เป็นแต้มของออร์แลนโดนะคะ ชมพู่เสิร์ฟค่ะ เซตเตอร์จ่ายบอลเร็วยังเก็บได้ค่ะแล้วก็เรียบร้อยนะคะ เป็นคะแนนของออร์แลนโดค่ะ ขึ้นนำแล้ว 22-18 นะคะ รู้สึกว่าบอลเร็วของโอมาฮ่าเนี่ยยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะเวลาที่พยายามทำแต้มเนี่ยก็ยังทำแต้มไม่ขาดค่ะ ลูเปอร์หยอดไปเบาๆหลังบล็อกเรียบร้อยนะคะ 23-18 แล้วค่ะ แมดดักเสิร์ฟนี่เสิร์ฟ ace ค่ะทุกคน เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ <laughs> ace อีกแล้วค่ะสุดยอดมากๆเลยค่ะ ชมพู่เซตตบไปบอลเร็ว รับล้น โอ้โหติดบล็อกค่ะเขาบุกมาแต่ว่าติดบล็อกของออร์แลนโดวาคิรีค่ะ นี่ค่ะยังทำงานกันเหนียวแน่นนะคะ โอมาฮาเสิร์ฟค่ะ ชมพู่จ่ายใครจ่ายให้ลูเปอร์นะคะเรื่องนี้อ้าวบอลยังไม่ตายอีกบริทานีเบอร์คอมบี้ไปเก็บมานี่ค่ะชมพู่จ่ายได้ยังไงลูกนี้ โอ้หน้าเนี่ยหันมาทางอเบอร์คอมบี้นะแต่ส่งบอลไปด้านหลังตัวเองอะแล้วรู้ระยะได้อย่างไรนะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆเนี่ยบอลเร็วค่ะ รวดเร็วมากนะคะในการทำแต้มนะคะ นี่คนนี้ค่ะเสิร์ฟดีจริงๆฟอสเตอร์ไป ace ไปเลยค่ะเสิร์ฟ ace ไปเลยค่ะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเสิร์ฟสวยมากนะ ถ้าเสิร์ฟสวยจริงๆนะ เสิร์ฟไป เสิร์ฟดีมากค่ะ รับได้โดยแมดดักค่ะชมพู่มองและจ่ายบริตานีเบอร์คอมบี้ตีไป ยังไม่จบสกอร์นะคะ รับได้ ชมพู่จ่ายลูเปอร์ไปนี่นะคะต้องอย่างนี้นะคะดุดันมาก ออร์แลนโดเสิร์ฟค่ะ เนี่ยค่ะเวลาเสิร์ฟทีนะคะโอมาฮ่าปั่นป่วนเลยอะทุกคน คือแบบเตรียมรับลูกเสิร์ฟของฟอสเตอร์ให้ได้เลยนะคือเขาปั่นป่วนเลยอะเกมเสียรูปเสียทรงหมดเลยอะเขาบุกยากเลยเนี่ย <laughs> ชมพู่กับบริทานีเบอร์คอมบี้เบียดกันอยู่แต่ก็ยังจ่ายได้ไหมโอ้โหเขายังเหนียวค่ะ ชมพู่จ่ายอีกรอบนึงอเบอร์คอมบี้ไปสินี่ รอบแรกไม่ถนัดสักเท่าไหร่รอบ2จัดเน้นๆให้เบอร์คอมบี้เลย นี่เสิร์ฟ ace อีกแล้วค่ะ คืออะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะนี่ขึ้นนำค่ะ 5-0 ค่ะ อีกแล้วค่ะ โอ้โหเสิร์ฟดีมากนะคะเฮนส์ต้องส่งบอลข้ามมาแมดดักรับค่ะ ชมพู่จ่ายให้อเบอร์คอมบี้นะเรียบร้อยนะคะก็เป็นแต้มของทางออร์แลนโดค่ะ ได้เสิร์ฟต่อนะคะ ดูสิคะเสิร์ฟทีโอมาฮ่าปั่นป่วนเลยนะ ไปไม่เป็นเลยเสียรูปเสียทรงเลยอะ เนี่ยโอ้โห นี่ค่ะแมดดักก็ทุบไปหนักๆแบบนี้เลยค่ะฟอสเตอร์เซิร์ฟ อ้าวคราวนี้ก็คือเสิร์ฟออกนะคะขึ้นนำ 7-0 ก็กลายเป็นแต้มแรกเป็น 7-1 ของทางโอมาฮ่านะ เบอร์คอมบี้ทุบไป 8-1 แล้วค่ะทุกคน นี่แหละเซตที่ 4 ที่ต่ายได้บอกนะคะว่าคะแนนนำห่างมากแต่ปรากฏว่าคู่ต่อสู้เนี่ยเขาก็ทำแต้มขึ้นมาเบียดอะ จนสามารถเอาชนะได้อะโอ้โหเห็นท่ากระโดดเซตเมื่อสักครู่ของชมพู่ไหมคะกางขาแบบโอ้โหสุดยอด เสิร์ฟมา ชมพู่จ่ายบอลเร็วนี่ค่ะเป็นการประสานงานที่แบบรวดเร็วจริงๆนะคะเห็นเพื่อนมาใกล้ๆแล้วก็ผลักบอลให้เลยอ่ะ เขาก็มาหนักมาเร็วเหมือนกันนะ ออร์แลนโดเสิร์ฟไปค่ะ โอ้ โหเสียรูปเสียทรงกันไปเลยทีนี้ เสิร์ฟไปเสิร์ฟดีค่ะชมพู่ เขาก็ ทุบมาดีเหมือนกันค่ะ ชมพู่เซตบอลเร็วนี่เซตส่งให้บอลเร็วได้ดีมากนะสวยมากรวดเร็วมากนะคะ แมดดักเสิร์ฟ ยังเก็บได้ค่ะโดยแมดดักค่ะบริทานีเบอร์คอมบี้นี่ไม่พลาดค่ะส่วนใหญ่แล้วนะมักจะเป็นการประสานงานที่ลงตัวมากๆนะคะชมพู่กับเบอร์คอมบี้นะ23เท่ากันค่ะ ชมพู่เข้าไปรับไม่ทันค่ะเขาขึ้นนำ24ค่ะเห็นไหมคะว่า จากที่เรานำอยู่แบบ7-0น่ะ แล้วดูดิเขามาขึ้นนำเป็น24-23อ่ะ แล้วก็ดิวกันนะคะเป็น24-24ค่ะ เขาตบมา บอลลงตรงหน้าเลยอะนะคะ เขาขึ้นนำแล้ว25-24นะ โอมาฮ่าเขาก็ พยายามอะค่ะ น่าจะฟาวแล้วนะคะกรรมการเป่าให้เป็นแต้มของโอมาฮ่าค่ะต้องมาสู้กันในเซตที่5ค่ะทุกคน เสมอกันอยู่ที่1-1แล้วก็โอแลนโดขึ้นนำ2-1ค่ะเรามาดูฟอสเตอร์เสิร์ฟกันต่อ นี่ลูกเสิร์ฟนะคะ ออกหรือเปล่าออกนะคะ ชมพู่จ่ายให้บริตานีเบอร์คอมบี้ เสมอกันอยู่ที่3-3ค่ะ ต้องลุ้นกันเลยอะ ตอนที่ไต่ดูการแข่งขันนะคะเอ้ยนี่เสิร์ฟ ace มาแล้วนะคะของแมดดักค่ะ พลิกเน็ตลงนะคะ เขาเสิร์ฟออกค่ะเราก็ขึ้นนำค่ะเป็น6-5ค่ะ ตบมาหนักเก็บไม่ได้แล้วเสมอกันอยู่ที่6-6ค่ะ เห็นไหมคะไม่ค่อยพลาดนะชมพู่ส่งให้อเบอร์คอมบี้ไม่ค่อยพลาดค่ะ มักจะทำแต้มได้นะคะชมพู่ไปเสิร์ฟค่ะ นี่เห็นไหมไม่ค่อยพลาดเลยอ่ะทุกคนการประสานงานของชมพู่กับเพื่อนรักอย่างอเบอร์คอมบี้เนี่ยลงตัวมากๆเลยนะ เพื่อนข้างสนามก็เตรียมรอเชียร์เตรียมรอเฮกันแล้วล่ะค่ะ เขาตีออกนะคะไม่ทัชค่ะขึ้นนำเป็น9-6ชมพู่เสิร์ฟต่อ เป็น9-7นะคะ จ่ายใคร จ่ายให้เบอร์คอมบี้นะคะ ยังเก็บได้ บอลเร็วมาแต่ติดบล็อกเคาะข้ามไป ยังเหนียวกันอยู่ค่ะ ชึบ ยังไงต่ออเบอร์คอมบี้จะจบไหมนี่ ต้องถึงมืออเบอร์คอมบี้จนได้นะคะ นี่ค่ะ การประสานงานของสองสาวนะคะลงตัวมาก ก็ยังไล่มานะคะเป็น 10-8 ค่ะ คือชมพู่เนี่ยอยู่เป็นตัวจริงทั้ง5เซตเลยอะค่ะทุกคน งานนี้ก็เหนื่อยเอาเรื่องเลยนะคะ เหนื่อยมากๆเลยแหละ แต่ก็จริงจังนะคะ คือต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้นี่เป็นแมตช์ที่3แล้วนะคะชนะมา2แมตช์แรกแล้วแมตช์นี้แมตช์ที่3ก็ต้องเก็บชัยชนะให้ได้นะคะ เพื่อที่จะได้เป็นจ่าฝูงนะคะหัวตารางค่ะ แมตช์ดักตบไปค่ะขึ้นนำนะคะ 12-9 ค่ะ อาเบอร์คอมบี้เสิร์ฟค่ะ เสิร์ฟ ace ไปเลยค่ะทุกคนขึ้นนำ 13-9 ค่ะ เสิร์ฟดีค่ะ เขาตีออกไปเองค่ะเป็น 14-9 ค่ะโอ้โหชัยชนะมองเห็นมาแล้วนะคะ อาเบอร์คอมบี้เสิร์ฟมา โดนบล็อกนี้นะคะเรียบร้อยค่ะเอาชนะไปได้ในเซตที่5ด้วยสกอร์ 15-9 ค่ะทุกคนเพื่อนก็วิ่งมาเฮกันเลยทีเดียวค่ะการแข่งขันครั้งนี้นะคะลากกันยาวไปจนถึง5เซตค่ะแต่ก็เป็นทางออร์แลนโดวาคิรีนะคะที่เก็บชัยชนะได้อีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นชัยชนะแมตช์ที่3ของออร์แลนโดวาคิรีแล้วนะคะ 25-18 25-20 16-25 24-26 และ 15-9 ค่ะและอย่างที่ต่ายได้บอกไปนะคะว่าแมตช์นี้นะชมพู่เนี่ยทำไปถึง59 แอสซิสต์ค่ะและส่วนตัวของชมพู่เองเนี่ยก็ทำไป5คะแนนค่ะจากการเสิร์ฟ ace 2นะคะจากการบล็อก1แล้วก็การเล่นบอลจังหวะ2อีก2ลูกรวมเป็น5คะแนนค่ะตอนนี้นะคะสื่อทางอเมริกาเขาชื่นชมชมพู่มากๆนะเขาจะเรียกชมพู่ว่าแชมพู่แชมพู่อย่างนี้นะคะเดี๋ยวต่ายจะพาไปอ่านคอมเมนต์ของต่างชาตินะคะโดยเฉพาะแฟนๆวอลเลย์บอลของทางอเมริกาแหละที่เขาซูฮกเลยก็ว่าได้เขานับถือในฝีมือเลยนะคะว่านักกีฬาสาวไทยคนนี้เนี่ยช่างปั้นเกมได้ดีจริงๆแล้วก็คุมจังหวะเกมคุมสถานการณ์ได้ดีมากๆค่ะเอาละค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ